สวัสดีครับ ช่องสามแสบแฟมิลี่ครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่สะพานมอญกันนะครับ เราไปดูกันเลยว่าเราจะเดินทางกี่ชั่วโมงครับ เราได้มาอยู่ที่วัดถ้ำวัดบ้านถ้ำหรือวัดถ้ำมังกรสวรรค์กันนะครับ เราจะไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง
เราก็จะแวะที่วัดบ้านถ้ำกาญจนบุรี วัดบนเขาเดินรอบปราบมังกร เสริมความปังกันค่ะ
อันนี้คืออะไรพี่ทราย
มักกร
มะกรอะไรครับ
มักกรขายหน้า
ถึงข้างบนทางก็ชันอยู่เหนื่อยเอาเรื่องเลยค่ะ แวะวัดที่สองนะคะ วัดถ้ำเสือที่เที่ยวกาญจนบุรี วัดดังเจดีย์งามกลางทุ่งนาเขียวขจีค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
เราจะมาถึงที่พักก็เย็นย่ำกันแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศสะพานมอญยามค่ำคืนกันค่ะ ว่าจะน่าเที่ยวสนุกสนานขนาดไหนค่ะ ด้วยสถานการณ์โควิด สะพานมอญตอนมืดก็จะไม่ค่อยมีอะไร เราก็เลยไปเดินที่ตลาด ถนนคนเดิน วันนี้ก็เงียบเหงาค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งถนนคนเดิน ต้องรอประกาศเปิดเมืองก่อน เขาถึงจะตั้ง มาโควิดรอบนี้อดเลยค่ะ เช้าวันใหม่บรรยากาศดีสุดๆ เดี๋ยวเราจะไปตักบาตรที่ถนนคนเดินนะคะ
ไปไหนฝั่งนู้นเหรอ ได้ได้
มีบริการ ซื้อชุดใส่บาตรชุดละหนึ่งร้อยแต่งชุดมอญฟรีค่ะ เดี๋ยวเราแต่งชุดมอญสวยๆไปเดินเที่ยวที่สะพานมอญตอนเช้ากันค่ะ
เดินได้ไหม
เดินเที่ยวกันเสร็จท้องก็เริ่มร้องแล้วค่ะ เรามาหาอะไรกินกันดีกว่า โจ๊กร้อนๆที่นี่หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ แล้วเราก็มาไหว้พระกันต่อค่ะ เรามาแวะที่เจดีย์พุทธคยาน ตอนนี้กำลังซ่อมแซมเจดีย์อยู่นะคะ เราเลยไม่เห็นความเหลืองๆทองๆของเจดีย์เลย
จุดธูปก่อนสิ แล้วเอาดอกไม้ใส่แจกันครับ
ถ่ายรูปเทวดาประจำวันเกิดมาให้ชมดูขลังมากเลยค่ะ สถานที่ต่อไปเราจะไปที่ศาลาหลวงพ่ออุตตมะกันค่ะ ก็คือศูนย์รวมจิตใจของคนชาวมอญที่นี่นะคะ และเป็นผู้ก่อสร้างสะพานมอญขึ้นมาค่ะ
โอเค thank you นะ
ไหนๆก็มาแล้ว แวะไหว้ด่านเจดีย์สามองค์กันก่อนค่ะ
นี้เราอยู่ที่เจดีย์สามองค์แล้วนะครับ องค์แรกขอเรื่องการงาน องค์สองขอเรื่องโชคลาภ อันสามขอเรื่องสุขภาพนะครับ ข้ามไปเป็นชายแดนพม่าแล้วนะครับ
นี่นี่นี่ตรงนี้นะคะ
ตลาดตรงพรมแดนด่านเจดีย์สามองค์ก็มีของขายเยอะค่ะ
นี่ครับ ของ ต่างๆนะครับ
เรามาชมกันเลยค่ะ
นี่ครับก็จะจะเป็นทองนะ จะเป็นร้านน้ำหรือนะ หรือร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับนะครับ จะเป็นร้านขายของนะครับ
หนูไปแบ่งกับน้องไหม
ซื้อของฝากเสร็จถึงเวลาเราต้องเดินทางกันกลับแล้วค่ะ ทางกลับแวะพระปฐมเจดีย์ทานหอยทอดเจ้าดัง แล้วคืนนี้จะได้หลับสบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สามแสบแฟมิลี่ด้วยค่ะ